ครับในแต่ละตัว วันนี้ก็จะมีหลาย ๆ ตัวนะครับหลาย
ก็
ๆ พันธุ์หลาย ๆ พลายนะครับ
ก็คงก็คงจะรถประธานแล้วมั้งเนี่ย
ครับผมนะครับ
อ่าถ้าจำไม่ผิดก็คงจะเป็นรถประธานเนี่ยอ่าช้างทุกเชือกนะครับ อ่าก็คงจะพร้อมแล้วเนาะพอดีท่านประธานก็อ่ากำลังเดินทางมาถึงนะครับอ่าเมื่อท่านได้นั่งพักผ่อนสักครู่เราก็จะเข้าสู่พิธีการเลยนะครับ
ไข่บ่ไข่ตีลังกาทวนดับไปซื้อเลยคือห่อนแห้ง
อ่าครับตอนนี้ท่านประธานในพิธีท่านเลี้ยงสาเอี่ยมท่านก็มาถึงบริเวณงานเรียบร้อยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ
อันนี้ทีมงานของขวัญแจ็คนะครับอ่า
หนึ่งสองสามสี่
ขวัญแจ็คจาก อ่าพลังเกียรติท่าตูมขนาดพี่น้องอ่าขวัญแจ็คนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ประสานงานมา
แม่มี่ FC ทุกๆท่านนะ
อ่ามาช่วย
อ่ะ
คะ
งานนะครับมาช่วยงาน
ครับผมขณะนี้ได้เวลา 9นาฬิกา9นาทีนะครับ
พบกับเราในช่องพายเลิศรักนะคะ
เราจะเข้าสู่พิธีการในการเปิดเทศกาลบุญพเวทเทศมหาชาติ ของตำบลศรีนรงค์ณบ้านพระลาดในวันนี้นะครับท่านประธานในพิธี
อ่านะวันนี้สุดหล่อของมาแล้วนะคะเรามาแล้วสุดหล่อ
ท่านเลี้ยงสาเอี่ยมท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีนรงค์
วันนี้เจ้าของช้างขี่เองเลย
ท่านก็มาถึงบริเวณงานเรียบร้อยแล้วนะครับ
พี่อ้นขี่แม่นิโค พอดีมาอยู่กับแม่ส้มนะคะ แม่ส้มกับพี่เสียพี่พี่คูณ
ครับอ่ะแล้วลำดับต่อไปนะครับ ขออนุญาตจะเข้าสู่พิธีการนะครับ ขอเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ด้านหลังท่านนายกนะครับขออ่าเรียนเชิญนะครับหัวหน้าส่วนราชการด้านหลังท่านนายกเลี้ยงสะอาดเอี่ยมตรงโพเดียมด้านโน้นเลยนะครับอ่าส่วนส่วนต่างๆท่านผู้ใหญ่นะครับ ก็มาที่อ่าส่วนที่พิธีกรยืนนะครับ ด้านหลังท่านปลัดนะครับ
มาแล้วค่ะแม่แม่ๆตอนนี้เรากำลังจะบวงสรวงแล้วนะคะช้างเยอะมาก
ขอขอรายชื่อแนะนำท่านที่มาร่วมงานด้วยครับ
ขอรายชื่อ ขอรายชื่อผู้ร่วมงานนิดหนึ่งครับ ขอรายชื่อผู้ร่วมงานนิดหนึ่งครับอยู่ไหนเนาะใครเขียนให้กำนัน
ฝั่งนู้น โอ้
ผู้สาวอยู่ใสผู้สาว ผู้สาวครับ ขอรายชื่อให้กำนันแน่ครับ
กำลังจะเปิดงานนะคะกำลังจะเปิดงาน
ครับผมนะครับอ่ะวันนี้ได้เวลา9นาฬิกา9นาทีเป็นเวลาเหมาะสมแล้วลำดับถัดไป เราจะเข้าสู่พิธีการในการเปิดเทศกาล งานบุญพเวทเทศมหาชาติ ที่บ้านท่าราชตำบลศรีนรงค์อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับกราบเรียนท่านเลี้ยงสาเอี่ยมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีนรงค์แต่ผู้มีเกียรติพี่น้องที่มาร่วมงานเทศกาลงาน
เอา มันตะกังมาซ้ำนี่บ่ อะ
บุญพเวทเทศมหาชาติ
มันตะกังมาซ้ำนี่ติ
ที่บ้านท่าราชตำบลศรีนรงค์ทุกท่านนะครับ
มันตะกังมาหนึ่งสองสามตัวนี่ติ
ในวันนี้ก่อนที่จะเข้า พิธีการในการบวงสรวงกับช้าง
ล่อไปอีก
เราจะเข้าสู่พิธีการเปิดก่อนนะครับ ในลำดับแรกวันนี้นะครับ ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านนายกเลี้ยงสาเอี่ยมที่ประจำโพเดียม
เอาบุญอยู่ใส่สัน
และก็หัวหน้าส่วนราชการด้านหลังนะครับ และก็ผู้ที่กล่าวรายงานในวันนี้ก็จะมีท่านอ่าเป็นปลัดนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลศรีนรงค์นะครับแต่ก่อนที่จะเข้าสู่ในกระบวนการที่เราจะเข้าสู่พิธีการนั้นขอแนะนำผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้ครับ
บุบบุบโอ้
ท่านแรกครับนายเลี้ยงสาเอี่ยมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีนรงค์ครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านเลยครับ
บุบบุบบับบับค่ะนี่เอามีหญ้ากินนะคะมีหญ้ากิน
ท่านที่สองครับนายถวันบุญเสริมรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีนรงค์ครับ ท่านที่สามครับ
มองอีสมมีมองผูกบ่
นายสงครามมาขุมเหล็กรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีนรงค์ครับ
บ่มีเลยติ มีรักเดียว
ท่านที่สี่นะครับสิบเอกประทีปปริเวนเดชเวสังปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลศรี